ว้าว look at that. นี่เห็นใสๆอย่างนี้เป็นน้ำแข็งหมดเลยจ้า ทุกคนดูนี่เป็นน้ำแข็งใสๆเลยนะ <laughs> เห็นใบไม้ตรงใต้พื้นเนาะ แต่มันเป็นน้ำแข็งนะคะ เห็นอย่างนี้ โอเค ตอนนี้เราจะเอาตัวไม micro spikes ไว้
Yeah.
ใส่ในใต้รองเท้าบูทเราก่อนเนาะ ว้าว สวยมากๆ สวย สวยมากๆ โอ้โห ตรงนี้ก็สวยนะคะ Is that okay to walk on top? Oh, look at it all the way down. สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะคะ ทำตามสัญญาค่ะ จะพาทุกคนเดินเข้าไปดูน้ำตกที่กลายเป็นน้ำแข็งนะคะ ก็เตรียมพร้อมหมดแล้วค่ะตอนนี้ วันนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เซลเซียสนะคะ ก็ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ดีกรี เกือบ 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 สี่สิบ เนาะ ก็ประมาณนั้นนะ สองสาม สองสามเซลเซียสนะคะ แล้วก็ทางเดินมันเข้าไปมันจะเป็นน้ำแข็งหน่อยเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องต้องใส่อีตัวที่กันน้ำแข็งเดินบนน้ำแข็งอ่ะใต้รองเท้าบูทเราก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยว ไป เดี๋ยวเราเตรียมตัวเข้าไปเลยค่ะ เพราะว่าขวัญรอบ๊อบอยู่เนาะ เดี๋ยวขอยืนเนี่ยเนี่ยที่ขวัญยืนอยู่นี่ก็เป็นน้ำแข็งนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูค่ะ พอเดินออกจากรถมาก็เจอน้ำแข็งเลยค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เรามีตัวนี้ป้องกันอยู่แล้วนะคะ นี่เวลาเดิน เนี่ยเดินบนน้ำแข็งได้สบายเลยนะคะ ทุกคนมาพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ โอ้โห แดดดีมากทุกคน เนี่ยทางเดินเข้าไปก็จะประมาณนี้นะคะ นู่นทางเดิน ตลอดเส้นทางเดินเข้าไปตอนนี้ก็เต็มไปด้วยหิมะและน้ำแข็งหมดเลยจ้ะทุกคน ไหวไหม No not too bad เดี๋ยวให้บ๊อบนำหน้าไปก่อนนะคะ เนี่ยทางเดินทุกคนตลอดเส้นทาง ก็คือถ้าใส่รองเท้าบูทธรรมดาเข้ามาแล้วไม่ไม่ใส่อีตัวสไปซ์ที่เอ่อกันเดินบนน้ำแข็งมันก็จะเดินลำบากนะคะ แต่เผอิญว่าวันนี้เราใส่เนาะมันก็เดินเข้าไปง่ายหน่อยนะคะ ต้องค่อยๆเดินเข้าไปเนาะแต่บ๊อบเดินเร็วมาก มันที่มันก็เดินเข้าไปไม่ลึกมากนะคะ แป๊บเดียวก็ถึงน้ำตกเนาะถ้าเดินไวๆนะก็ประมาณสิบนาทีนะคะทุกคนโอ้แต่แดดเปรี้ยงๆเลย มาลุ้นกันนะคะว่าน้ำตกจะสวยไหม ตอนนี้เห็ดวอดไปหมดแล้วนะคะ ป่านี้ไม่มีเห็ดละ โดนหิมะกลบไปหมดแล้ว What do you think? Good?
Okay.
<laughs> Not cold, right?
No, not at all.
The ice right here. This way, be careful. Don't you see? Ice. Come this way. สวยเนาะสวยมากเลยเนาะบ๊อบเนาะ อ๋อ white สวยมาก สวยมาก Keep going, keep going. ป่านี้มาทีไรก็สวยเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็สวยแบบหน้าหนาวนะคะทุกคน สวยแบบสีขาวเต็มป่าไปหมดเลยเนาะ Bob,
I'm right here.
hi. <laughs> Say hi to everyone.
Hello, everyone.
Hello, everyone. Hiking again, but on snow, on ice. Hiking in New York on ice.
And last week we were watching alligators.
<laughs> Wow. All snow. Everywhere covered with snow and ice. เต็มไปหมดแล้วทุกคน I try to follow the sign. Is that this way?
ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วนะคะทุกคน อ่ะ เราถึงทางลงกันละตรงนี้ เดี๋ยวขวัญจะชี้ให้ดูนะคะว่า จุดที่ขวัญเคยเก็บเห็ดหลินจือมันอยู่ตรงไหน อันนี้ก็จะเป็นทางเลาะลงไปน้ำตกนะคะ อู้มันโดน มันโดนหิมะคลุมไปหมด ไม่เห็นเลยอีต้นที่ ต้นที่เคยเก็บเห็ดหลินจือเนาะ I'm just looking for the reishi mushroom. โอ้ นั่นไง <laughs> นั่นไงทุกคน อยู่นั่น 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 เห็นไกลๆ เห็นไกลๆ No, that's all one นั่นไงทุกคน เห็นไหมตรงนี้ นี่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 ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เห็ดหลินจือที่เคยเก็บเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางเดินลงไปแบบ แคบมากนะทุกคนต้องเดินระวังหน่อยเนาะ อ่ะเขามีที่จับให้เราก็ต้องจับนะคะ ค่อยๆเดินล้อลงไป เพราะว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยทางเดินเนี่ยมันเป็นน้ำแข็ง โอ้ ทุกคนดูข้างล่าง ดูข้างล่าง เป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วอะ บ๊อบเดินเร็วมาก เป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วจ้าทุกคนดู สวยไปอีกแบบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงจุดใหญ่นะคะ ตรงน้ำตกจุดใหญ่เนาะ จะสวยกว่านี้นะคะทุกคน นี่เห็นไหมตรงข้างล่างเนี่ย เป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วจ้า ดูสิ สวยไปอีกแบบเนาะ แต่มันมีน้ำ มีน้ำ มีน้ำไหลอยู่บ้างเป็นบางส่วนนะคะ มันเริ่มละลายแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มอุ่นขึ้นเนาะ ทุกคนดูจุดนี้สวยมาก เป็นน้ำแข็งไปทั้งแถบเลยนะคะ แต่ก็มีน้ำไหลอยู่บ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูตรงจุดใหญ่เนาะ ตรงจุดใหญ่นั้นก็จะจะสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วเป็นบางส่วนนะคะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าค่ะ นี่ดูตรงจุดนี้ที่ขวัญเคยมาถ่ายคลิปตอนช่วง ช่วงหน้าฟอเนาะ โอ้โห ไปเดี๋ยวขึ้นไปด้านนี้ ขึ้นมาฝั่งนี้แล้วก็เรามองจากข้างบนลงไปนะคะ นี่เห็นไหมทุกคน ทั้งแถบตรงนั้นนะคะ เป็นน้ำแข็งไปหมดนะคะ สวยอะ สวยมากๆทุกคน สวยมาก นู่นเห็นไหม เป็นน้ำแข็งไปหมดทั้งแถบเลยค่ะ โอ้ ตรงจุดนู้นน่ะ ตรงหน้าผานั้นก็สวยนะทุกคน ตรงหน้าผานั้นแบบ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาแวะตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมด้านหลัง นี่น้ำมันย้อยลงมานะคะ เป็นน้ำแข็งหมดเลย แต่เดี๋ยวเราจะไปนู่นก่อนเนาะ ไปตรงจุดใหญ่ก่อนนะคะ ถึงเลยจ้า จุดนี้คือจุดใหญ่เลยนะคะทุกคน ว้าว สวยสวยสวย But we cannot walk on it. <laughs> อ้าว เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ตรงพื้นมันก็เป็นน้ำแข็งหมดเนาะ แต่ว่าตรงใต้มันจะมีน้ำอยู่นะ ไม่น่าเดินนะคะ ทุกคนวันนี้ไม่น่าเดิน เพราะว่ามันเริ่มละลายแล้วเนาะ นี่เห็นไหมล่ะ ตรงจุดนี้สวยมากๆทุกคน ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่มันก็จะขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ สวยงามมากๆว้าว สวยมากๆ สวย สวยมากๆ I'm gonna walk over there a little bit. ว้าว สวยงามมากๆทุกคนเอ้ย สวยมากๆอ่ะ Look at that. เอาเดี๋ยวพาทุกคนมาดูตรงจุดนี้เนาะ ตรงหน้าผานี่ก็สวยมากๆเลยทุกคน โอ้โห ตรงนี้ก็สวยนะคะ สวยมาก ตรงนี้สวยมากๆ อาทิตย์ที่แล้วนี่ขวัญคิดว่ามันคงเป็นน้ำแข็ง แล้วก็น้ำมันก็มันยังไม่ละลายนะเนาะ วันนี้น้ำมันเริ่มไหลแล้วนะคะ เราไม่สามารถเดินบนน้ำแข็งได้นะคะ วันนี้อันตรายนะคะ ตอนนี้เราจะเดินขาออกนะคะ เป็นขาออกจ้ะทุกคน จะเดินกลับออกอีกทางนึงนะคะ We can continue. You okay walk without this?
Yeah.
ตอนนี้เริ่มเจ็บขานะคะทุกคนเลยต้องใช้ไม้เดิน อ้าว That wow. Whoa, look at it all the way down. Careful. มันจะรื่นหน่อยนะคะตรงนี้ อ๊บ ทั้งน้ำแข็งทั้งหิน ไม่รู้จะไปทางไหนเนาะ Is that okay to walk on top?
Yeah, very good.
ทุกคนดูสภาพ ต้องค่อยๆเลาะขึ้นเลยนะเนี่ย งงกับทางเดินออกเพราะว่ามันขาวไปหมดแล้วก็ จำทางออกไม่ได้ต้องดูต้องหา มองหาจุด มาร์คตามต้นไม้เนาะ ออกป่ากันมาแล้วนะคะทุกคน ดีเลยนะคะวันนี้อากาศมันไม่หนาวจัดมากนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนดูเสร็จแล้วถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูดูเสร็จแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยค่ะแล้วก็ติชมฝากคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะอะไรที่ปรับปรุงได้ก็จะปรับปรุงนะคะปากเริ่มแข็งเนาะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้าบ๊ายบายจ้า